ผ่านไปแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกนะคะ รายการ MotoGP OR Thailand กลางปี 2023 นะคะ โดยทางกกท.ก็ได้มีการเปิดเผยถึงความสำเร็จนะคะของการจัดการแข่งขันในช่วงตลอด 3 วันที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 จนถึง 29 ตุลาคม 2566 นะคะว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ จากนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนกีฬาทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะ โดยมี ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยประมาณ 179,811 คนนะคะ แล้วก็มีผู้รับชมการถ่ายทอดสดทั่วโลกมากกว่า 800 ล้านคนด้วยกันค่ะ สามารถที่จะสร้างรายได้โดยรวมในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดอื่นๆ ประมาณ 4,493 ล้านบาทนะคะ โดยการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้นายอนุทินชาญวีรกูลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ แล้วก็มีนายกิติชาวดีค่ะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าร่วมงานนะคะ โดยมีนายณณัฐ หงชูเวชค่ะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ นายอารันบุญชัยค่ะ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็มีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะ ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย และนายนฤชาโคสาศิวิไลค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ร่วมมอบรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งผลการแข่งขันสนามบุรีรัมย์ปีนี้ค่ะ ผู้ที่บิดเข้าเส้นชัยเป็นคันแรกเนี่ยได้แก่คอเก้มาตินนะคะ นักแข่งชาวสเปน ทีม Prima Pramac Racing นะคะ ตามมาด้วยฟรานเชสโกบันยายานะคะ หรือว่าเปโก้ทีมดูคาตินั่นเองเข้ามาเป็นอันดับ 2 นะคะ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็จะเป็นแบรดบินเดอร์ค่ะ จากทีม Red Bull นะคะ ส่วนผลการแข่งขันทางด้านของ Moto2 ก็ต้องบอกว่าทำให้แฟนๆเนี่ยมีความสุขกันไปตามๆกันเลยนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าก้อง-สมเกียรติจันทาค่ะ นักแข่งชาวไทยจากทีม อิเดมิสึฮอนด้าสามารถที่จะเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่ 3 นะคะ ขึ้นโพเดียมโฮมเรสได้เป็นหนแรกเลยนะคะ โดยอันดับ 1 ก็จะเป็นทางด้านของเฟอร์มิน อาลเดเก้ค่ะ นักแข่งชาวสเปนทีม Speed Up Racing นะคะ แล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือเปโดร อคอสตาค่ะ ทีม Red Bull ซึ่งหลังจากที่เข้าเส้นชัยได้เนี่ยก้องก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าวันนี้ผมมีความสุขมากๆ นี่เป็นการแข่งขันโฮมเรสของผม ผมได้ขึ้นโพเดียม ซึ่งย้อนกลับไปปีก่อน ผมทำไม่ได้ และปีนี้ผมสู้เพื่อที่จะได้ไปยืนโพเดียม ผมมีความสุขมากๆครับ ผมอยากขอบคุณแฟนๆของผมทุกคนและขอบคุณทีมและสปอนเซอร์ และก้องก็ได้พูดปิดท้ายเป็นภาษาไทยด้วยน้ำเสียงขี้เล่นนะคะคุณผู้ชมว่าขอบคุณพี่น้องชาวไทยมากๆครับ แล้วเจอกันใน race ต่อไป บายนะคะ และก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชม ความสนุกและความอลังการแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเกิดขึ้นอีกนะคะในประเทศไทยปีหน้านะคะ เพราะว่าไทยเราเนี่ยยังเหลือสิทธิ์ในการแข่งขันจัดการแข่งขันได้อีก 2 ปีนะคะคุณผู้ชม โดยในฤดูกาล 2024 สนามประเทศไทยถูกบรรจุให้เป็นสนามที่ 20 ของฤดูกาล 2024 นะคะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 ตุลาคม 2567 นะคะ ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ และจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะบอกได้เลยว่า MotoGP เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญนะคะที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยตามแนวทางนโยบาย Sport Tourism อย่างแท้จริงค่ะ